สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ OriReaction อีกแล้วนะครับ
<laughs> กราบอะ
เอิร์ธครับผม
ฟ้าค่ะ
วันนี้เราจะมา reaction เพลงของพี่เจฟ ซึ่งน้องสาวนี่ติ่งมารุแอสุดๆอืม
ใช่ตั้งแต่ไม่กล้าบอกชัดก็คือชอบ
อืมสมัยพี่เจฟแบบ
น่ารักกำลังตะมุตะมีตอนนั้นอะเออ
ตะมูตะมีอ่ะปุกปุกอ่ะ เออ วันนี้เราก็จะมา react
นี่ <laughs> แบบไหน
react react ว่าสั้น <laughs> react เพลงใหม่นะคะ ของพี่เจฟนะลงมาสองวันแล้วจริงๆเราจะทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่า
อืม
เราติด ติดนอน เราติดนอนไปนิดนึงเพลงใหม่นะฮะ
เราติดนอนติดป๊อป
คือเพลงซ่อนไม่หานั่นเอง
ชอบไหมหาคือยังไงเอออยากรู้เหมือนกันคือโกดอะ
Ghost Ghost ปะคะ
โกดแบบ
Ghost ยังเออ
ยังไง
ซ่อนไม่หา Ghost ไหนเรามาลองฟังกันหน่อยสิว่ามันจะเป็นยังไง ไปเลยฮะ ตอนนี้เราผ่านมาสองวันแล้ว หกจุดห้า แสนแล้วนะ
อืม
ยอดวิวแบบมหาศาลมากอะไปฟังกันเลยฮะ ซ่อนไม่หาจากพี่ Jeff Satur นั่นเองนะคะโอ้ยเตงยุ่งยุ่ง ไหน อ่ะ
ผัวแห่งชาติ
วายขี่ม้าเลยเหรอ
โอ้ย
อะไรอ่ะ จรวดเหรอ
คืออะไรอะ
จรวดเหรอ มันเป็นแนวไหนอ่ะ
แค่ให้เธอ
เอออยากรู้
ก็รู้ในทันทีว่าในใจเธอ
เอาก็ยังไม่ได้ดู
มีเหลือภาพเดิมๆในวันนั้นเราฝันหาเธอ
อันนี้คือทำอะไรอ่ะ
ปลูกผักเหรอ
น่าวิวาในวันนี้ใน
เมื่อกี้คือปุ๋ยเหรอ
ว้ายพี่เจฟหล่อมากเนาะ
แววตาเธอเพียงแค่ต้องการ
เออ
อยากมีแฟนชื่อเจฟอะ
และไม่เป็นไร ก็รู้และเข้าใจเธอเก็บเอาไว
เฮ้ย ทำไมม้าอยู่ในบ้านอ่ะ
เลี้ยงดี
้ ข่าวของฉันในใจทุกความรู้สึกทุกคำ
แล้วนิ้วอ่ะ
ทุกความทรงจำทุกสิ่งที่เธอ
อุ้ยหล่อมาก
เคยทำเธอคงไม่ต้องการมัน เธอไม่ต้องบอกหรอกว่าเธอจะลา
อืม เสียงลบอ่ะ
ไม่ต้องมาบอกหรอกว่ามีน้ำตา ฉันจะนับในใจไปซ่อนไว้
อ้าวทำไมพี่เจฟปิดตาทำไม
ไกล และไม่ต้องกลับมา ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะไม่ต้องทนอยู่เพื่อรอวันจากลาไม่ว่าเธออยู่ที่ใดจะไม่ตามหา
หล่อมากเหมือนเอรินเยเกอร์อะ
Won't find you ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นอะไรหรอกนะ
ไอ้ยปิดตาทำไม
ขอให้เธอมีชีวิตที่ตามหาส่วนฉันจะสอนทุกความสุขที่ผ่านมา พอฉันลืมตาขอให้ไม่เจอ
อืม
ในเท่าไร
เออตั้งใจฟังก่อนนะ
ที่วนตามเธอไปจะจบเมื่อไร
ตั้งใจฟังมากอะตอนเนี้ย เอ็ม วี มันดีอะ
เคยถามข้างในใจเธอสอนแล้วให้ฉันหาเธอกลับคืนม มันเป็นแค่ภาพลวงตาที่ติดในห่วงเวลาเธอจะไป
วิขอแต่งงานเหรอ
ตัวฉันก็เข้าใจจะอยู่ให้ไหว จะไม่ต้องสนใจไม่ว่าได้ยินอะไรให้เธอเดินไปไม่ว่าจะเดินเท่าไรนั่นไม่ใช่เสียงของน้ำตา
เอ้า คือยังไงอ่ะ
เธอไม่ต้องบอกหรอกว่าเธอจะลา ไม่ต้องมาบอกหรอกว่ามีน้ำตา
อุ้ยเหมือนหนังฝรั่งเลยเนาะ
ฉันจะนับในใจไปซ่อนไว้
หรือจริง
ไกล
อุ้ยหรือจริงๆแล้วว่านางเอกเป็นแบบลูกคนรวยเป็นอะไรอย่างงี้ปะ
เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ
ยังไงอ่ะ
ไม่
อันนี้เขามีคู่หมั่นอยู่แล้วว่า
วันจากลา ไม่ว่าเธออยู่ที่ใดจะไม่ตามหา Won't find you ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ
เอ้า
ขอให้เธอมีชีวิตที่ตามหา
สรุป
ส่วนฉันจะสอนทุกความสุขที่ผ่านมา
เอ้า เจฟมีสองคนเหรอ <laughs> ยังไงใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่
บอกฉันลืมตาขอให้ไม่เจอ
เป็นเจฟชาวบ้านกับเจฟพระเอกเอ้ยเจฟเจฟชาวบ้านกับเจฟทหารอ่ะ อุ้ยหรือจริงๆคือเป็นการทดลองวิทยาศาสตร์
ให้ลึกเข้าไป ไม่ว่าจะต้องร้องไห้แค่ไหนจะไม่ตามหา ไม่ใช่เธอก็ไม่
ถูกต้องมากเสียงมันขึ้นเมื่อกี้
ไม่ต้องทนอยู่เพื่อรอวันจากลา
อันนี้คือตัวทดลองนี้เหรอ
ไม่ว่าเธออยู่ที่ใดจะไม่ตา
เนี่ย
เฮ้ยปล่อยตัวแล้วว่ายังไงอ่ะ
มหา Won't find you ไม่ใช่
คืออะไรอ่ะ
เนาะ
เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ขอให้เธอมีชีวิตที่ตามหา ส่วนฉันจะสอนทุกความสุขที่ผ่านมา บอกฉันลืมตาขอให้ไม่เจอ
อ่ะจบไปแล้วนะฮะซ่อนไม่หา คืออันนี้นะพูดตรงๆนะก็ยังคงคอนเซปต์ แบบ เอ็มวี
เอ็มวียังไม่เออ
พี่เจบอะเออตัดไปตัดมาดูมีความแบบอดีตปัจจุบัน มีสองแง่มุมมีสองบุคลิกมีสองแง่มุมมีตัดไปตัดมาตั้งแต่เพลงเอ่ออะไรนะ
เออ ลืมไปแล้วว่าลืมยังไง
เออลืมไปแล้วว่าลืมยังไง feel นั้นเลยอ่ะให้คล้ายๆ
เออเออ
feel นั้นน่ะแต่ว่ามี
คือ
story มากชอบยังยังชอบ เพลงพี่เจฟกับ เอ็ม วี เสมอเพราะว่ามันเป็น เอ็ม วี ที่ story แบบ ให้เราให้เรารู้สึกค้นหาเออต้องต้องค้นหาจริงๆอะว่าแบบมันคืออะไรอะแล้วตอนนี้ฉันก็ไม่ได้ค้น
คลิปตามเยอะอะเออ
โอ้โหแล้ว
โอ้โหแล้ว
มีแต่ต่างประเทศเมนมาก
คอมเมนต์ต่างประเทศอ่ะ คือเยอะมาก
ใช่และอันเนี้ยอันนี้ขออนุญาต
เสียงคุณภาพคือจริงเออจริง
ขออนุญาตอ่านอิงจากคอมเมนต์นะแต่ว่าอย่างที่เราชอบตลอดคืออย่างเหมือนเหมือนที่ท่อนบอกท่อนเมื่อกี้ขึ้นเสียงอะเทคนิคใหม่ตลอดเพลงมันได้รับความแบบ
ๆอืม
ฟังอะไรใหม่ๆตลอดเวลา มันเลยรู้สึกไม่ค่อยเบื่อ เออแบบเทคนิคใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย การแบบใช้เสียงช่องนู้นช่องนี้ใหม่อะไรเงี้ยเราชอบอ่ะ มันถูกต้องจริงๆอ่ะเออ
อืม เสียงลงเสียงหลบอะไรอย่างงี้ก็คือด
ใช่ ว้าวว้าว
ี อ่ะตอนแรกงงๆแบบ
อืม เอ้ย
แต่ก็ตอนนี้ก็งงอยู่
เอา
งงอ่ะไม่รู
ตอน้เนี้ย
คือต้องไปดูอีกหลายๆรอบถึงจะแบบ
ใช่
เข้าใจจริงอ่ะนี่มีคนมาอธิบายแล้ว
อ่ะ ขออนุญาตขออนุญาตอิงจากคุณแอดมิน เอ็กซ์ พี ทู เอ็น ที นะครับ ขออนุญาตอิงอ่านจากอันนี้ละกัน เพราะว่าเราก็อยากทำความเข้าใจเดี๋ยวจะดราม่าเหมือนคลิปที่แล้ว Ariana Grande ที่บอกว่างงแล้วทุกคนก็วีนฉันเลย
เออ
ฉันไม่ได้งงขนาดนั้น มันดูครั้งแรกนึกออกไหมอ่ะ อันนี้เขาอันนี้ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเอ่ยชื่อถึงนะครับ อันนี้เขาเขามาเมนไว้เนาะ เราก็อยากหาเหมือนกันว่า เพราะว่าเรามั่นใจว่าใครดู เอ็ม วี เนี้ยก็ยังจะต้องงงๆ ไม่คงไม่เข้าใจ story ทั้งหมด แต่ว่าวันนี้เรามีเฉลยจากคุณมิ้นท์แล้วนะครับ คุณมิ้นท์บอกว่าข้อแรกคือนางเอกแต่งงานกับเจฟตัวจริงอยู่แล้ว วงเล็บแหวนเงินก็คือที่เราเห็นใน เอ็ม วี ว่า เอ่อ ตัวที่เป็นตัวทดลองอ่ะ ตัวชาวบ้านอ่ะ
เออเป็นแหวนเออใช
ให้แหวนไม้ เออแหวนไม้ แหวน่ถัก แล้วก็ตัวจริงอ่ะ เขามีแหวนที่เป็นแหวนคู่กันอยู่แล้วเออ
อืม
สองนางเอกต้องมาคอยดูแลสังเกตเจฟร่างโคลนที่มาจากการทดลองเห็นไหมแสดงว่าเราเข้าใจ
เออ เออ
เห็นไหมที่จะถึง
คือร่างสองมีร่างหนึ่งร่างสอง
เออถึงบอกว่าถึงบอกว่า การทดลองวิทยาศาสตร์ปะ เพราะว่ามันดูแบบมีสองคนอะคือตอนแรกคิดว่า
เออ
อะเจฟอาจจะอยากใช้แบบตัวเองสื่อ แต่ว่าคิดไปคิดมามันดูเหมือนการทดลองอะก็เลยว่า หรือจริง
อืม
ๆ เห็นไหมเจฟมีสองคนอ้าว
มีสองคนจริง
ร่างแยกจริง ๆ เห็นไหมเห็นไหมนางเอกต้องคอยดูแลและสังเกตเจฟร่างโคลนที่มาจากการทดลองว่า มันจะเหมือน feel หนังฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยน้องสาวที่ว่า
อืม
เนี่ย ทุกคนนึกออกปะ
เออหนังฝรั่งอ่ะมันชอบแบบ
ที่ชอบแบบเอาตัวทดลองมาแล้วตัวจริงอ่ะมีมีชีวิตอยู่จริง
เออเออเออ
ๆ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าให้ โคลนร่างขึ้นมาเพื่อดูว่าสามารถใช้ชีวิตได้ยังไงบ้างเหมือนเรื่องอะไรนะที่จำไม่ได้ที่เป็นคนที่ต้องไปใช้ชีวิตอยู่บนดวงจันทร์อ่ะ
อืม
และจริงๆ คือเขาบอกว่าอีกประมาณ สามร้อยหกสิบ วันจะมียานมารับ แต่จริงๆ แล้วอ่ะคือการหมดอายุขัยของร่างโคลน สมมุติว่าหนึ่งปีแล้ว
อืม
ทำภารกิจบนดวงจันทร์เรียบร้อยร่างโคลนอาจจะถูกจับกำจัด แล้วก็จะมีร่างโคลนใหม่มาแทนอะไรเงี้ย feel นั้นน่ะ
อืม
พี่ยังถึงบอกอุ้ย มียงมียานมีอะไรเห็นไหม สาม เจฟร่างโคลนรักนางเอก แล้วก็ขอนางเอกแต่งงานด้วยแหวนไม้เห็นไหม
อืม
เหมือนที่เราพูด สุดท้ายเจฟตัวจริงกับทีมนักวิทยาศาสตร์ปรากฏตัวจะจับร่างโคลนกลับไปทดลองอีกรอบหนึ่งก็ที่เราเห็นว่าแบบเสียบหลังเสียบอะไร และ เอ็ม วี อะทำถึงมากพูดตรงๆนะเป็นคนชอบอะไรที่ แบบ science sci-fi แฟนตาซีอ่ะมัน
เออ คือเพอร์สองชอบดูอะไรแบบนี้อยู่แล้วไง
ใช่มันมันแล้วมันดูไม่น่าเบื่อมันดูมี story จริงๆแล้วมัน
อืม
ไม่แบบ รักเอยเตยหอมอย่างแบบ ที่เราเห็นแล้วโอ๊ยอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้คือมันใหม่มาก เอ็ม วี อ่ะมันทุกครั้งที่ เอ็ม วี ออกมาคือตื่นตาตลอดกับ evolution การแบบสับไปสับมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ปุ๊บในช่วงที่อยู่ด้วยกันจริงๆของร่างเจฟกับทดลองนะครับนางเอกอะก็มีความรู้สึกดีให้กับร่างคนจริงๆเห็นไหมเพราะว่าเขาเขา
อืม
ร่างคนกับ ร่างพระเอกแหวนเหล็กอะอาจจะไม่เหมือนกันดูจากดูจากลักษณะ
อืม
การมองการ การใช้สายตานะอันนี้ดูเองนะพี่คิดว่า ร่างคนอาจจะเป็นคนแบบ อ่อนหวานเรียบร้อยกว่านางเอกเลยอาจจะมีใจให้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าดูจากสายตาการการการใช้แบบ
อืม
เขาเรียกแบบ ภาษากายอะภาษาตาออกจากตาออกจากอะไรเงี้ยความรู้สึกมันให้จริงๆว่าเจฟชาวบ้านอะ
อืม
คือรักจริงๆอะเออ
เจ็บร่างโค
เนี่ยบอกว่าในช่วงที่อยู่ด้วยกันจริงๆนางเอกมีความรู้สึกดีๆให้ร่างโคลนเลยตัดสินใจพาเจฟร่างโคลนหนีออกมาในช่วงท้าย เอ็มวี
อืม
ที่เอาสายต่อหลังออกใช่แล้วก็พาหนีจริงร่างโคลนที่หัวใจสลายแต่บอกนางเอกว่าไม่เป็นไรให้นางเอกกลับไปมีชีวิตของตัวเองแต่พูดตรงๆนะ
ที่ขี่ม้าหนีเออ
เพลงดีอ่ะ แล้วก็ขอขอบคุณคุณมิ้น เอ็กซ์ พี สอง เอ็น จี ด้วยสำหรับข้อมูลดีๆนะฮะขอบคุณมากค่ะ
อืม มันทำให้แบบ
มันชัดอ่ะเออมันเข้าใจได้มากขึ้นจริงๆอ่ะ
เข้าใจได้มากขึ้น <laughs> เพราะว่าเมื่อกี้ถ้าดู เอ็ม วี จริงๆก็ มันเข้าใจได้ไม่หมดอ่ะ
เออมันเข้าใจได้ไม่หมดถามว่าดูครั้งแรกมันก็งงอ่ะแต่พอพอเหมือนเหมือนเรื่องพอเริ่มลึกไปช่วงช่วงที่จะเข้าช่วงท้ายเพลงปุ๊บอ๋อเรามาเข้าใจแล้ว
ที่ว่ามีสองคนมีการแบบ
เออแบบอ๋อ
เสียบสายเสียบอะไรน่าจะเป็นแบบตัวทดลองอะไร
เออเห็นไหมถึงที่พูดว่าเอ๊ะทำไม มีการสับไปสับมาของเอ๊ะสองคนเออคนหนึ่งแต่งงานแล้วคนหนึ่งเพิ่งขอแต่งงานเออ
มีแหวนมีอะไรเออ
ขอบคุณคุณมิ้นอีกทีนะแบบสรุปมาได้ดีจริงๆแล้วก็เหมือนที่เราเข้าใจจริงๆเราไม่ได้เพ้อเจ้อไปแล้วในการ react ครั้งนี้เราไม่ได้เพ้อเจ้อไปเองแล้วว่าแบบเป็นไซไฟอ่ะเออแล้วก็เพลงเนี้ยพูดเลยนะไม่ได้เข้าข้างนะแต่
เออ
ร้อยเต็มสิบ เลย
เหมือนกันกันนะ <laughs> ไม่ยอม
ชอบมากชอบมากคือชอบไม่รู้อ่ะ
ชอบเจฟ
ชอบเจฟด้วยแล้วก็ เอ็ม วี อะไรอย่างเงี้ยมันมีการแบบ มันดูใหม่อ่ะมันดูใหม่จริงๆอ่ะเรื่องการใช้เสียงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วดนตรี
อืม แล้วทำเอ็มวีแบบว่าลึกลับซับซ้อนจริงๆเขาอ่ะ
เนื้อเพลงไม่ผิดหวัง จริงทุกครั้ง
คือ
ต้องมีคนนี้คนนั้นร่างสองร่างหนึ่งมีสามภพเจ็ดชาติปัจจุบันอนาคตอีกอ่ะอดีตปัจจุบันอนาคตจริงๆอ่ะนึกออกปะเออ
มีอดีตมี ปัจจุบัน <laughs> เออ คือเป็นงั้น
แล้วมันดูแล้วมันแบบถึงอ่ะแล้ว เอ็ม วี อ่ะท่อนเสียงการใช้อะไรแบบโอ้ย มันถูกต้องอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวก็ว่าอวยเกินอีกแต่ว่ามันคือเราชอบจริงๆอืมเราชอบเราชอบเพลงเจฟจริงๆอ่ะ
อวย เออ ก็เออชอบจริงๆก็ชอบจริงๆก็ชอบเจฟจริงๆก็ชอบเจฟ
ก็ชอบจริงๆแหละก็ยอมรับเออยังไงวันนี้ก็
เออ
จบไปที่ร้อยเต็มสิบนะครับวันนี้มา reaction กันง่ายๆนะครับสำหรับใครที่มีความคิดเห็นอะไรมาเมนได้นะหรือว่ามีความคิดเห็นแบบอุ๊ยมีข้อนี้เพิ่มต่อจากคุณมิ้นสักหน่อยอุ๊ยมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็สามารถเมนบอกเราได้นะครับอาจจะเข้าใจไม่หมดนะฮะยังไงก็สามารถเมนกันได้นะครับพูดคุยกันได้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับรอฟังเพลงต่อไปได้เลยนะจ๊ะ reaction reaction ใครมีเพลงแบบไหนแนวไหน มาใหม่มาแรง
ก็บอกมาได้อย่างที่เคยบอกว่าแบบ
มาเมนกันได้เลย
อีสงอีสาน
ได้หมดสามารถมาบอกนะฮะยังไงก็ฝากช่อง React น้อยๆของเราไว้ด้วยนะคะ OriReaction นะฮะเจอกันนะครับทุกคนบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายพวกเก้ง